周回白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย อ่าวันนี้พามาดูตัวละครตัวหนึ่งพามารีวิวตัวนี้ คิระอิซุรุ ในอ่าภาค Academy หรือว่าตอนที่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนยมทูตนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวมีประโยชน์ตัวหนึ่งที่กำลังมีตู้กาชาอยู่ณตอนนี้นะฮะ ตู้กาชาหลักของเขาเพิ่งจะหมดไปแต่ว่าเป็นตู้แยกอะมาณตอนนี้นะสำหรับคิระอิซุรุตัวนี้ ผมก็ยังไม่ยาวนะ ผมยังสั้นอยู่ เพราะว่า อ่าปัจจุบันผมจะยาวปิดหน้าปิดตาข้างหนึ่งครับ คล้ายๆซันจิ <laughs> แต่จะยาวกว่านั้นอีก อ่าอันนี้ถือดาบแฮะ อ่า สังกัดยมทูตครับ สังหารเอสปาด้าครับ เป็นสาย เอส พี เอส พี สูง แปดร้อยสี่สิบสี่ เลย ไม้ตายติดไฟอย่างเดียวครับ อ่า ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็เป็นตัวลิงก์ครับ ตัวนี้เป็นตัวมีประโยชน์คือลิงก์ drop หยาดน้ำ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น drop หยาดน้ำสีแดงนะ drop หยาดน้ำสีแดงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ใส่ลิงก์ ใส่ลิงก์ลง raid boss ก็ดีฮะ แล้วก็ลงในแบบร่วมต่อสู้ก็ดีเช่นกัน สำหรับลิงก์ตัวนี้นะ หรือจะเล่นออฟไลน์ก็ได้มันก็ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ออฟไลน์ เขาเรียกว่า เล่นธรรมดา เล่นคนเดียว เออ มันก็ drop เหมือนกันนะฮะ แต่ต้องไปด่านที่ drop นะ ไปด่านที่ไม่ drop คือมันไม่ drop นะ ลดเวลาสถานะอ่อนแรงครับ passive ร้อยเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเป็นการโจมตีใกล้ทั้งหมดครับ มีท่าไม่ตายติดไฟและท่าหนึ่งติดไฟฮะ อ่า ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวที่ อ่า บล็อกการหลบหลีกของทุกชนเผ่าครับ ทุกเผ่าทุกสังกัดครับ ตัวที่แวบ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 กระโดดไปมาเราตีไม่ค่อยโดน แต่ว่า คิระอิซุรุนี้ตีโดนฮะ ตัวประจำสีฟ้านะ จำไว้เผื่อใครอยากจะเอาไปใช้ในด่านต่างๆ อ่า เพิ่มความเสียหายปกติ ยี่สิบ ครับ แรง สี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลด cool time สิบสอง ครับ drop หยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะบวกสองครับ อ่า จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ยกเลิกการ์ดครับ ทำให้เล่นง่าย ฮิตแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายแรง อ่า สี่สิบ แรง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถือว่าเป็นตัวปกติธรรมดานะ ถ้าจัด tier น่าจะอยู่ประมาณ tier B ประมาณนั้นครับ น่าจะไม่ขึ้น A ซะด้วยซ้ำ เอ่อ น่าจะประมาณ A หรือไม่ก็ B นี่แหละ เพราะว่าดูรวมๆแล้ว ดูความแรงนะผมให้ B พอ แต่ว่าถ้าพูดถึงมีประโยชน์ผมให้ A เลย เพราะว่านอกจากลิงก์แล้วตัวเขาเองยัง drop หยาดน้ำด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สวยหรู อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อ่า การเล่นของเขากัน ว่ามันจะเป็นไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ของเขาก่อนนะฮะ ผมก็ได้มาตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็เบิกเนตเป็น เอส พี เพราะว่าเขาเป็นสาย เอส พี นะ หลังจากเบิกหนึ่งอันแล้วก็จะเป็น เอส พี แปดร้อยเก้าสิบสี่ เลย ซึ่งถือว่าโอเคอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวไปใส่ของกัน ดูว่าผมมีของอะไรบ้างสำหรับยมทูตสีฟ้า ใส่ลิงก์ก่อน ตั้งใจจะใส่ของแหละ เผอิญมากดลิงก์ อ่า เจอ drop ด้วยกันครับ ใส่ drop ด้วยกันไปเลยฮะ เดี๋ยวไปเล่นในตัวอย่าง อ่า ด่าน drop แล้วกัน ปั๊บ ลด cool time สิบสี่ ลด cool time สิบสี่ ใส่พวกลด cool time ก็ได้ หรือว่าความเสียหายโจมตีแรงก็ได้ เพราะว่าตัวเขาแบบ ไม่ค่อยแรงนะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยแรง เออ นี่ใส่เป็นอิจิโกะตัวนี้ดีกว่า มันมีความเสียหายโจมตีแรงแถมเข้ามาด้วยไง อ่า อันนี้ดีกว่า โอเค ต่อไปเป็นลิงก์ ลิงก์สีฟ้ายมทูต ลิงก์ เอ่อ เครื่องประดับฮะ เครื่องประดับดีๆนะฮะ เครื่องประดับดีๆก็ไอ้ครกตำน้ำพริกอะ หรือว่าอะไรวะ ถ้วยชงชา อ่า อันนั้นดี ยาลูกกรนะครับ สำหรับสาย เอส พี นะ อันนี้ดีเช่นกัน เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ขี้เกียจ แบบขี้เกียจเปลี่ยนไปมาป้องกันดีกว่า เอ่อ แล้วก็เสื้อยมทูต เสื้อ เสื้อยมทูตก็ดี มันเพิ่มเลือด แล้วก็ อ่า ตา ตายมทูต อันนั้นก็เพิ่มท่าโจมตีแรง อืม ใส่เป็น เอส พี ก็ดีเหมือนกันเนี่ยฮะ ที่ผมกำลังว่าอยู่ แต่ว่ามัน ของของผมนี่ คุณสมบัติที่สอง เอส พี บวกหกเอง น้อยไปหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปลุยด่าน หยาดน้ำกัน ด่านหยาดน้ำสีแดงในแบบธรรมดาที่ไม่ได้ลงออนไลน์นะฮะ ไปลงสิบเลย ตอนนี้ผมกำลังอัพดาวแดงตัวเก่าๆอยู่นะ การอัพก็มีประโยชน์อย่างหนึ่ง ได้เพชรด้วย แล้วก็ได้ให้มันเวลตันอะ เหมือนสะสมเฉยๆ เอาไว้ลงหอคอยหรือไม่ก็เอาไว้ลองเล่นดูว่าตัวนี้ตัวนี้การเล่นเป็นยังไง อ่ะ ปึ๊บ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  การโจมตีแบบ เอฟเฟกต์สีขาว โจมตีธรรมดา และเคลื่อน เคลื่อนไปข้างหน้าอย่าง อย่างแบบเยอะอยู่นะ ปึ๊บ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  เอาละท่าหนึ่ง โอ้ท่าหนึ่งปล่อย ปล่อยไปไกลเลย อ่าท่าสองฟันลักษณะกว้างๆฮะ ท่าหนึ่งปล่อยไปไกล ปึ๊บท่าสามทั่วแมปโอเค อ่าจะไปท่าหนึ่ง ท่าสองโอ้ ท่าหนึ่ง ท่าสามอ่า สวยดู การหยาดน้ำก็ถือว่าตึงอยู่นะฮะ อืม อ่า โอเคอยู่นะ การเล่นของเขาถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ถ้าหนึ่งแบบค่อนข้างมีประโยชน์ เพราะมันพุ่งไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะไกลอยู่ฮะ ถ้าสองแบบอาจจะดูธรรมดานิดนึง แต่ก็แบบเหมือนตัวปกติทั่วไปแหละ อ่ะ ยังไม่ได้ดูท่าไม่ตายเนาะ เดี๋ยวเจอบอสหายเลย ตายก่อน ปั๊บ เฮ้ย ท่าไม่ตาย โอเคว่ะ ท่าไม่ตายกระโดดอยู่บนดวงจันทร์เลยอ่ะ ถือว่าโอเคนะ ท่าไม่ตายสวยฮะ กระโดดตอนกลางคืน บนดวงจันทร์ นี่เป็นสปอยภาคเลือดพันปีหรือเปล่าเนี่ย สปอยท่าไม่ตายของตัวละครภาคเลือดพันปีหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันท้องเป็นรูนะ <laughs> ภาคเลือดพันปีอ่ะ แล้วก็มีดวงจันทร์อยู่ตรงท้องด้วย ไม่รู้อนิเมะภาคเลือดพันปีไปถึงไหนแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ติดตามเลย เพราะว่าอ่านในมังงะจบแล้วก็เพอโอเคละพอ อือหือ ซุยฟงตัวนี้ดีนะ ใครมีก็อัพเลยฮะ โอเค ถือว่าแจ๋วอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่แบบ อ่า ถ้าเรามีตัวแรงๆ แล้วก็เอาตัวอื่นไปเล่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เอาตัวเนี้ยไปลิงก์ มันโอเคฮะ เพราะว่ามันเป็นลิงก์ที่ดี หรือเราไม่มีตัว drop หยาดน้ำ เราเอาตัวเนี้ยไปลงตัว หยาดน้ำใน co-op ก็ได้ เป็น เป็นตัวที่ดี มีประโยชน์ ประมาณนั้น มีประโยชน์แต่ว่า ไม่ค่อยแรง เทียบกันในตู้เดียวกันนะฮะ ผมว่าฮินาโมริอ่ะดีสุด ออกแรงฝ่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีประโยชน์ด้วยฮะ โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ